อืม
ก้อนนั้นแหละก้อนใหญ่นั่นแหละ
อืม
มันมาขี่ต้นไม้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ ก็คือต้นไม้ต้นนี้ รับน้ำหนักไว้อยู่
ค่ะ
ไม่งั้นก็ลงมาแล้วนะ
ถ้านั้นเราลงมาแล้วนู่นเลยไปนู่นลงคลองนู่น
ครับครับครับอืม อืม
โมงครึ่งตีสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าได้แหละเมื่อกี้
อืมดังสนั่นเลยไหม
ดันสนั่นเลยค่ะ
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม
เคยมีอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปีปีกายนี่แหละ
แต่แต่ก้อนไม่ใหญ่
มันแต่ก้อนไม่ใหญ่นั่นลงมาสามก้อน
ก้อน
อืมดีนะรถไม่ผ่าน
ค่ะ
ตรงตรงนี้คนสัญจรเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
ก็เยอะครับ เยอะ
มาเที่ยวกันเยอะมาก
ดีไม่งานเรือแท่งทั้ง
เมื่อกี้รถพอผ่านมาพ้นมันนี่พอดีหินลงมา ดัง โอ้ยนึกว่าถูกรถแล้วเขาเข้าไปทอนของในวัดพอดี
ดูท่าทางแล้วคืนนี้จะหล่นอีกก้อนไหม
ดังไม่แน่ไม่แน่นอนเพราะว่ามันเอ็นลงมาเยอะแล้วถ้าต้นไม้ต้นนี้
ก็ไม่แน่นอนครับ
ถ่วงน้ำหนักไม่ได้ก็คงลงมานะ
อืม
เพราะว่ามันนี่มันค้ำอยู่
ค่ะ
ถามต้นไม้
มันติดแต่มันติดแต่ต้นไม้ต้นนี้ต้นไทรต้นนี้ค่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่นี่แต่มันค้ำอยู่ครับถ้าไม่มีต้นไม้นี่อาจจะหล่นหินแต่ต้น
ค่ะ
ก็ก้อนใหญ่เนี่ยนะ
เอ็นจะลูก
ค่ะ
ครับต้นใหญ่
แต่นี่มีใครมาดูหรือยังไง
ก็
ก็
มีพวกแกว่งการทางมาดูแล้วแต่เดียวซึ่งก็
เนี่ยพอแฟนทางทางมาแล้ว
อืม
แจ้งไป
แต่ว่าแต่แจ้งจังหวัดไปแล้วแจ้งอำเภอไปแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้แต่ยังไม่มาถึงที่
นั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้อันนี้
แต่แต่ว่ากุฏิตรงไหนร้าวยังไม่ได้เดินดูดีที
มันกระเทือนหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
นั่นครับ
กระเทือนดังเลยเหรอคะ
ดังดังเหมือนระเบิด
จริงเหรอ
ค่ะ
คิดว่าระเบิดอะมั้ง
ดัง ดังโอ้ย
เหมือนดังแผ่นดินไหวเหมือนแบบ
โอ้
สั้น
แล้วพี่คิดว่าหินก้อนเนี้ยประมาณกี่กิโล
เตือนหมด
ประมาณหกสิบตันครับ
หกสิบตันขึ้นบน
หกสิบ
หกสิบน่าจะขึ้นน่าจะขึ้นครับหกสิบ
หกสิบว่าแล้ว
อืม
ตัน
หกสิบกว่าตันแล้ว
ดีนะไม่มีใคร
เพราะเพราะ
ค่ะ
ผ่านมา
ว่าผมตกอุ้ยนี่ก็สามสิบสามตันก็ยังยัง
รถ
ยังไม่ไหวเนี่ย
รถยนต์ผ่านมาเที่ยวมั่วผ่านนั้นพอดีลงมา
ไอ้นี่น่าจะไอ้ประมาณหกสิบ
ถึงควายนี้ผ่อนมาพอดีเดี๋ยวเดี๋ยว
หกสิบตัน น่าจะไหว
ว่าค่ะ
รถเคนก็ไม่รู้ยกขึ้นหรือเปล่า
สองคันแน่
ต้องสองคันได้รถ
ต้องเอาสองคัน
ค่ะ
เคนนะ
ยกเลย
ครับ
ต้องคันเดียวไม่ยกรอดแน่
แต่สองคันมันต้องช่วยกันอุ้มครับ
จอยกันอุ้มไม่ได้ไหวบ่
น่าจะสองคันน่าจะไหว
เออ ถึงงั้นโลนั่นน่ะจะลงมาแล้ว
วันนี้เป็นดีนะเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ไม่มี
ใช่
ค่ะ
ใครสัญจรใช่ไหมคะ
แล้วไม่มีสัญจรมีมีแต่ว่าน้อย
มีมีแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่
เท่าไหร่
แต่ว่าคาดคาดคาดไปคันเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
วันนี้วันวันนี้วันพระด้วยมีคนมาวัดตะบุญ
วันนี้
โอ้ย
พอดี
แต่ถือว่าดวงดีหมาครับ
แต่ว่า มัน
ดวงดี
มันเลยไปไม่เป็นไรรถเลย
ถือว่าดวงดีหมาเลย
ค่ะที่ว่าไม่ลงถูกคน วันก่อนก็เหมือนกันลงมาก็พอดีไม่มีใครผ่าน
ก็ไม่มี
คาดว่าคาดว่าคืนนี้
นี่อันนั้นนั่นเสื้อก้อนนั้นนะ
ไม่ถ้าว่า ถ้าว่าต้นไทรนั้นเอาไม่อยู่คืนนี้จะลงแน่นอน ต้นนั้น
เพราะเพราะมันติดต้นไม้อยู่ต้นไทรเนี่ยมันค้ำอยู่
มันต้นต้นไม้ใหญ่กับย่านเชือกเนี่ยย่านเชือกมันขาดลงมาแล้วนะ
โอเค
โอเคขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
นี่แหละ
ต้นใหญ่นั่นแหละนั่นแหละมันที่แบบ
แล้วเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในวันนี้ครับเมื่อก่อนนี้เคยมีไหมครับ
เอ่อเมื่อก่อนเมื่อหลายปีก่อนก็เคยมี มีตอนนั้นก็ เอ่อ เป็นการ น่าหวาดเสียวเหมือนกัน เพราะมีก้อนหินลงบนกุฏิที่พักสามเณร สามเณรเพิ่งจะออกจากกุฏิประมาณสัก ห้านาทีได้ เอ่อ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด หินก็ตกลงมาทับกุฏิเนียน ละเอียดเลย
แล้ววันนี้ก็แล้ววันนี้ตกมาเสียงดัง
พังหมดเลย เอ่อตอนนี้เนี่ย
ขนาดไหนคะ
เอ่อเมื่อสักสี่เมื่อสักสิบกว่าวันก่อนนี้ แล้วก็เอ่อเมื่อสักเดือนก่อนโน้น ก็มีหินเคยตก แต่ว่าตกไอ้ก้อนไม่โต สามารถที่จะตกอยู่บนถนนสามารถเคลื่อนย้ายออกได้ แต่วันนี้ถือว่าเป็น เรื่องที่น่ากลัว เพราะก้อนใหญ่โตมากเลย ลงทับถนนเต็มถนนเลย แล้วก็ ที่เป็นเช่นนี้เนี่ย ก็สืบเนื่องจากว่าฝนมันตกติดต่อกันมาหลายวัน เผอิญว่าเขาด้านภูเขาของวัดด้านนี้เนี่ย มันมีดินอยู่ด้วย มีดินอยู่ เราเห็นพอเพราะว่า น้ำเซาะที่ก้อนหิน มากๆขึ้นดินก็ก้อนหินก็ไหล เพราะมันอยู่เป็นก้อนเป็นก้อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกาะติดเหมือนกับเขาที่มันเป็นหินล้วนๆนี่มันมีมีดินผสมอยู่ด้วย เขานี่มีดินผสมอยู่สองด้าน คือด้านทิศใต้เนี่ยที่ที่ลงเนี่ยแหละ ที่ลงกับด้านทิศเหนือ แต่ด้านทิศเหนือเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่ามันอยู่ เอ่อไม่ลาดชันสูงอย่างนี้มันอยู่เสมอเสมอ หินจึงไม่ค่อยตกแต่ว่าด้านนี้ตกบ่อยมาก แต่ก้อนเล็กๆขนาดเอ่อ เอ่อสักเท่า อะไรนะสัก เอ่อสักร้อยโลสองร้อยโลเนี่ยตกลงบ่อย เอ่อ
แต่วันนี้วันนี้น้ำหนัก
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมันหลายตันอะ ใหญ่มากน่ากลัวมากเพราะว่าอาตมานั่งอยู่ตรงนี้เสียงดังสนั่นไหว เอ่อเหมือนอะไรเอ่อเหมือนเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
ก็ได้ยินเสียงเณรก็ เอ่อมีการพูดขึ้นว่าหินก้อนใหญ่มากตกลงแล้วก้อนหินใหญ่ ก้อนหินมากตกลงแล้วอาจารย์
อืม
ก็พระไปดูพระไปดูก็ถ่ายภาพไปดูโอ้ใหญ่มากเลย
แล้วทีนี้เดือดร้อนทั้งวัดน้ำไม่มีใช้ใช่ไหมคะ
เออ เออปัญหาว่าเนื่องจากว่าเอ่อเราไปทางแท้งน้ำไว้ข้างบนภูเขา เพราะว่าเอ่อตอนนั้นไม่มีงบประมาณที่จะสร้างแท้งน้ำ แล้วก็มีคนแนะนำว่าไปไหว้ภูเขาดีเพราะเราไม่ต้องเสียงบประมาณเยอะ
ค่ะ
ยังเสียท่อ เลยตอนนี้ก็มีผลกระทบทำให้วัดไม่มีน้ำใช้ทั้งวัดเลย
อืม
นี่พระเณรเราก็เยอะเจ็ดสิบกว่ารูปก็เดือดร้อนเรื่องน้ำใช้ กำลังหาวิธีว่าจะทำอย่างไรอยู่ ก็เรื่องเรื่องน้ำใช้ นั้นแล้วที่ ที่กังวล ถ้าฝนยังตกอีก ถ้ายังเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ยังมีกังวลอยู่ว่า อาจจะทำให้ ก้อนหินเนี่ย จะลงมาอีก เพราะเมื่อสักครู่นี่มี คนที่มาช่วยงานที่วัด มาบอกให้ทราบก่อนที่อามาจะไปธุระข้างนอกก็บอกว่า เนี่ยได้ยินเสียงลั่นเสียงหินลั่นอีกแล้วว่าเสียงมีเสียงดัง ดังเหมือนกับว่าดินจะเลื่อนอีกแล้ว แล้วก็ปรากฏว่า มันมีอีกลูกหนึ่งลงแต่ลูกไม่เล็กแต่ลูกไม่ใหญ่ ก็ลงมาผ่านที่ ศาลาเรือนไทยที่เราสร้างไว้คนไปเที่ยวนั่งเล่นน่ะ ก็ใกล้ๆตรงนั้นนะก็ก็ที่ที่ว่าที่เป็นเหตุที่น่ากลัว เพราะแน่นอนเหลือเกินว่าเป็นอย่างนี้มันจะต้องประเภทที่ว่าเนี่ยเอาต้องเอาหินที่มันอยู่ บนกระดินเนี่ยต้องเอาออกต้องเอาที่ออก เพราะว่าทำให้ ถ้าไว้ก็อาจจะเสี่ยงภัย เวลาที่รถวิ่งไปวิ่งมาไม่แน่นอนว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ดังนั้นเมื่อเอามาไปดูแล้วดูได้คุยกับพระ กันในแล้วเออมันมันมันน่าอันตรายอันตรายมาก ในอนาคตต้องต้องเกิดมีอีกแน่นอน เอ่อไม่รู้ว่าลูกใหญ่ขนาดไหนมันจะต้องมีขึ้นต้อง เมื่อฝนแรงเนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญทางธรณีวิทยา ออกมาพิเอ่อออกมาสำรวจว่าเออก้อนไหนควรทำอย่างไรได้ก้อนไหนควรทำอย่างไรได้ เพราะปัญหาเรื่องคือตรงแนวเนี้ยมันจะมีมีดินอยู่ตลอดเลยแต่พอ เลยไปอีกหน่อยหนึ่งมันไม่มีดินแล้ว หินแท้ๆหินร้อนๆพอมาฟากทางนี้ก็มีดินอีก แต่ว่ามันไม่ดินไม่เยอะเหมือนกับที่ที่หินลงวันนี้ ตรงบริเวณนี้หินดินเยอะมากเลย เพราะว่า เอ่ออาตมาเคยให้ โยมเข้าไปปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย ได้ได้ได้เยอะเลย
อืม
คือหมายถึงว่าตอนที่หินไม่ลงแล้วเคยปลูกมาสองสามปีก่อน ก็ปรากฏว่าปลูกพริกปลูกอะไรปลูกปลูกหลายอย่างก็ได้ผลเพราะดินมันดี
อืม
นั่นจึงเลยเลยตอนเลยตอนนั้นไม่ไม่ได้มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง